เมื่อกี้พ่อว่าอะไรนะ ฮัลโหล
ยีน
เมื่อกี้พ่อว่าอะไรนะ
ปล่อยแล้วผมก็ขอชีวิตผมคืนแค่นั้นแหละ
หนูก็อยากให้ชีวิตพ่อคืนเหมือนกัน แต่หนูไม่ชอบเหตุการณ์นี้เลยอะพ่อหายไปเป็นสิบวันอะพ่อบอกหนูสักคำก็ได้ โทรศัพท์เครื่องนี้พ่อก็ใช้ได้นี่ หนูก็มีเบอร์อยู่ตั้งแต่ที่พ่อโทรผิดครั้งนั้นแหละ แต่หนูเลือกที่จะไม่โทร พ่อบอกหนูสักคำไม่ได้เหรอ
ก็แม่งก็น่าจะรู้ตัวเองว่าทำไมไม่อยากโทรทำไมไม่อยากคุย
พ่อเกลียดหนูขนาดนั้นเลยเหรอ
ถามตัวเอง คุยทุกครั้งต้องเสียเงินทุกครั้งอ่ะถามว่าคนเขาอยากอยากคุยอ่ะผมจะเอาที่ไหนมาให้อ่ะถ้าก็รักษาสัจจะนะมันก็ยังรักษาความเป็นมิตรภาพไว้อันนี้มันไม่มีแล้วอ่ะ ทุกครั้งที่คุย ทุกครั้งที่ติดต่อ ทุกครั้งที่ไลน์ทุกครั้งที่ message มันมันไม่พ้นอ่ะ
ถ้าหนูไม่มีความจำเป็นหนูก็คงไม่อยากขอหรอก
มันก็ทุกครั้งเลยครับ ไม่มีครั้งไหนที่ไม่มีความจำเป็นอ่ะแต่ถามว่ามันมันมันมากไปไหมอ่ะ
หนูรู้ว่ามันมากมาย หนูรู้ว่ามันทำให้พ่อพังแค่ไหน พ่อไม่อยากคุยกับหนูแล้วใช่ไหม พ่ออยากให้หนูหายไปเลยใช่ไหม
อยากให้เป็นคนมีทำมาหากินเป็นเรื่องเป็นราวมีสติ ไม่ใช่ให้ใช้วิธีดำเนินชีวิตแบบด้วยการแบบนี้ พอแล้ว
หนูก็ทำมาหากินไง หนูก็อยู่ร้านเนี่ย หนูก็นั่งขายของอยู่เนี่ย หนูก็อยู่คนเดียวเนี่ย หนูก็ไม่ได้จ้างใคร หนูก็ทำเอง หนูก็มาร้านของหนูคนเดียวทุกวันเนี่ย มันยังไม่ดีอีกเหรอ
เขาก็ยังไปโน่นนี่นั่นกับคนโน้นคนนี้
หนูยอมรับ
ผมไม่ว่าอะไรหรอกนะว่าจะติดต่อใครทำอะไรใครแต่กับผมเนี่ยผมว่าผมชดใช้กรรมในสิ่งที่ผมทำกับก๊อฟไว้จะมีอะไรกันกี่ครั้งกี่หนเนี่ยผมผมผมว่าผมชดใช้กรรมเกินเกินเกินกว่าคนอื่นแล้วถ้าพูดถึงความเป็นจริงเนี่ยผมชดใช้กรรมมากหมดแล้ว แล้วผมขอชีวิตผมคืนผมขอมีพื้นที่หายใจ ทุกวันผมหายใจไม่สะดวกสามวันเจ็ดวันผมมีเรื่องอีกแล้วสามวันเจ็ดวันผมต้องหาตังค์อย่างเงี้ยเจ็ดวันแปดวันผมต้องหาตังค์มาให้อีกแล้ว แล้วผมจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรอ่ะ มันจะสมองส่วนไหนผมคิดงาน ผมต้องคิดงาน ผมไม่เข้ามาจะรอมาเกือบสองเดือนแล้วรู้ไหมผมเครียด
ต่อไปนี้พ่อไม่ต้องเครียดหรอก หนูจะไม่ขอพ่อ.